สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่สาขา1เนาะ พามาชมนะครับ กระบะยกสูงทั้ง 4 คันเลยนะครับ 4 แบรนด์ 4 รุ่น 4 ยี่ห้ออยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ มีแต่รถสวยๆนะ คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมทุกคันเลยนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ขับฟรี 90 วันนะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับ หากสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอ add ไลน์มาหาผมได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับป๊อปเพชรยนต์นะ 064-642-3955 เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หากท่านใดเห็นแล้วนะครับ คันไหนนะอยากได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเอง เราก็มีบริการรถสไลด์นะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆทุกคันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะ เริ่มตั้งแต่คันแรกตรงหน้านี้ก่อนเลยนะครับ ไททันนะ ตัวแคปนะครับ ตัวแคปสูงนะ ได้ล้อแม็ก TE 37 สีน้ำตาลนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ จัดส่งมาให้หล่อๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของเดิมนะ ตกแต่งมาให้นะ มีเสริมสปริงเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ กระจังหน้าไฟต่างๆนะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับหล่อดุดันทุกคันนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ป้ายทะเบียนนี้นะ3ทพเท่าพสำเภา2302 กรุงเทพมหานครนะ หากชอบคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์ add ไลน์ได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมคร่าวๆนะครับสำหรับสเปครถนะ หากอยากเจาะลึกนะครับ add ไลน์เข้ามาหาผมนะ เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูนะครับ ภายในนี่ แผงประตูต่างๆ ภายในไม่มีช้ำนะครับ ออปชั่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์200,000นะครับ ราคาเดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะคันนี้นี่ ราคาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไททันนะ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ปี 16 สีเทานะ ขายราคานี้เลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะครับ ภายในนะสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะครับ เบาะแคปนะเปิดได้นะครับสำหรับตัวนี้นี่ ภายในสวยๆแบบนี้นะครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะสำหรับภายในของตัวรถคันนี้นะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะครับ รถทางเพชรยนต์เรานะ คัดเกรดคัดคุณภาพมาอยู่แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวดูไปเลยทั้ง 4 คันนะ ดูไปทีละคันนะครับ พาดูรอบๆคันนะครับ ตัวสูงเนาะช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ลุยน้ำได้สบายๆนะครับ นี่ ไททันพัดนะครับ กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในส่วนของกล้องเนาะ กันชนหลังมีให้นะสวยๆเลยกล้องเอียงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอปรับก่อน อ่ะโอเคมาแล้วครับนี่มาดูกระบะ liner ด้านหลังกันนะ แทบจะไม่มีริ้วรอยนะครับใช้งานน้อยนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยกระบะ liner ตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ body โครงสร้างต่างๆก็ต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะครับไททันพัทตัวนี้ สวยมากอีกหนึ่งคันนะครับหากท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ภายในนี่ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะเบาะ cab เขาเปิดได้นะครับตัวนี้ มีบันไดข้างให้ด้วยนะสะดวกสบายนะครับต่อการเดินขึ้นเดินลงนะครับตรงนี้เนาะประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆนะครับหากสนใจก็แคปหน้าจอมานะครับ add ไลน์มาหาผมได้เลยนะมาดูคันต่อไปนะครับ Nissan Navara Black Edition นะครับสาวก Black Edition นะไม่ควรพลาดเลยนะครับสีแดงดำคันนี้นะป้ายทะเบียน8กไก่ออ่าง30991นะครับกรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์ ใหญ่ๆแบบนี้นี่ มาพร้อมกับ Daytime นะครับอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะ ตัวแต่ง Black Edition นะครับจะเป็นสีแดงดำนะในเล่มลงแดงดำนะครับ แท้เดิมจากโรงงานเลยนะไม่ได้มาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะก็คือสเปคนี้เดิมๆโรงงานมาแบบนี้เลย นะครับ ออปชันต่างๆค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ เดี๋ยวไปดูราคากันนะครับมาดูภายในกันนะครับเลขไมล์ 78,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะเลขไมล์น้อยมากนะครับไม่เยอะเลยนะครับสำหรับรถปีนี้เนาะปี 19 นะราคา 529,000 บาทเท่านั้นนะ 2.5e Black Edition นะครับสีแดงดำเนาะ รถมือเดียวนะคันนี้มือที่2เป็นเพชรยนต์นะครับเพราะว่ารถที่ซื้อเข้ามานะครับทุกคันนะ จะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเพชรยนต์ก่อนนะครับจะเป็นเพชรยนต์ทุกคันเลยนะครับออปชันต่างๆค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับ มีออปชันให้ทั้งคู่เลยเนาะ นี่ ภายในสะอาดสะอ้านนะกว้างขวางมากนะครับ ท่านใดหาอยู่คันนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอน Black Edition นะครับ มาดูประตูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับนี่ ออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ยุ่งยากเลยเนาะมีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะครับหากไม่สะดวกใช้เงินตอนนี้นะ เอาไปใช้ก่อนฟรีๆนะครับผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ Black Edition นะครับ กล้องมองหลังมีให้นะครับครบจบในคันเดียวเลยนะครับสำหรับคันนี้กระบะ liner เดิมๆนะนิสสันตรงรุ่นเลยนะครับไม่ได้ใช้งานหนักนะ นี่ไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยผุนะครับ ริ้วรอยมีบ้างนะครับจากการใช้งานเนาะรถกระบะก็ต้องมีกันบ้างนะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้หากท่านใดสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะครับ เพชรยนต์นะเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับสามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดเลยนะครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะนี่ ภายในสะอาดสะอ้านนะกว้างขวางมากๆเลยนะครับ สวยน่าใช้นะท่านใดหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้มาดูคันต่อไปกันนะครับ Revo Rocco เกียร์ออโต้นะคันนี้ต้องบอกว่าหน้าหล่อมากๆเลยนะครับ ได้ออปชั่นมาค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะครับไฟโปรเจคเตอร์เนาะ daytime ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยได้สีขาวด้วยนะครับสีขาว Rocco เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันภายในนะครับเป็นยังไงเนาะตอนนี้น้องๆก็มาทำความสะอาดละนะครับเดี๋ยวรอแม่ลูกมารีวิวนะครับนี่ตอนนี้ผมชิงมารีวิวให้ชมก่อนนะครับ ออปชันต่างๆต้องบอกว่าจัดเต็มทั้งสิ้นเลยนะครับเบาะไฟฟ้าด้วยนะพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเลย นะครับ หากท่านใดสนใจคันนี้ก็แคปหน้าจอนะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับ2นะไม่ใช่ขับ4นะครับมาดูสเปคคันนี้กันนะครับ 2.4G นะครับ Revo Rocco นะไมล์ 70,000 ปี 18 เองนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับ นี่เป็นรถมือเดียวเลยไมล์ 70,000 เท่านั้นเอง นะครับเลขไมล์น้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้ภายในสะอาดสะอ้านนะดูใหม่อยู่เลยนะครับพลาสติกหุ้มที่บังแดดของเขาก็ยังมีอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ สวยมากน่าใช้นะรถไม่มีช้ำเลยนะครับภายใน เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับ มีพรมกระดุมให้ด้วยนะครับนี่ชุดแต่งต่างๆนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับสเปคนี้นะมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้มาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนาะสเปคนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ Rocco ตัวนี้เนาะ นี่ ไปดูกระบะด้านหลังกันนะครับ เดิมๆเลยนะครับแบบนี้เนาะกระบะ liner ก็ยังเดิมๆอยู่นะตาโตโยต้าชัดเจนนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยเจาะนะในส่วนของกระบะ liner รถทุกคันนะการันตีโครงสร้างให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนเนาะ พวกเม็ดอาร์คต่างๆนะสวยๆทั้งนั้นนะครับ ขออภัยในความไม่โฟกัสนะครับ โทรศัพท์ผมมันร้อนแล้วเนาะแต่การันตีให้นะครับรถโครงสร้างเดิม body เดิมอย่างแน่นอนนะครับรถทางเพชรยนต์เราทุกคันเนาะ สวยคัดเกรดอยู่แล้วนะครับนี่ ได้สีขาวด้วยนะครับไปใช้งานนะครับ 2.4G ขับ 2 เกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้สวยมากอีกหนึ่งคันนะหากท่านใดนะครับสนใจคันนี้นะแคปหน้าจอติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์นะครับ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับเดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับ Isuzu D-Max Highlander คันนี้นะครับป้ายทะเบียน2ทพเท่านหนู8670นะครับตัวนี้ก็รุ่นยอดนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับ Isuzu เนาะ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆนะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้หากท่านใดสนใจคันนี้นะแคปหน้าจอทะเบียนนี้ติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับ อ่ะน้องก็เช็ดอยู่เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนเนาะผิวพรรณต่างๆของตัวรถนะสวยๆเช่นเดียวกันนะสวยทุกคันนะครับ ป้ายภาษีปี67เลยนะครับฟรีพรบนะครับพรบเราฟรีให้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวรอโฟกัสสักครู่นะครับ ป้ายภาษีปี67เลยนะฟรีภาษีพรบเลยนะครับหากใกล้จะหมด3เดือนนะเราต่อภาษีให้เลยนะครับยาวๆเลยนะครับพรบเราซื้อให้ใหม่เลยนะครับ1ปีเต็มเนาะภายในนะกว้างขวางสะอาดสะอ้านตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังนะ เรื่องโครงสร้างนะไม่ต้องพูดถึงนะการันตีให้อยู่แล้วนะครับ รถโครงสร้างเดิมแน่นอนทุกคันนะครับคัดเกรดคัดคุณภาพอยู่แล้วเนาะ คันนี้ 1.9Z นะครับเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ 80,000 ปี 18 สีเทานะครับ ท่านใดหาอยู่สเปคนี้รีบติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับใช้ นะครับ เครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยนะครับแคปของเขาจะเปิดได้นะคันนี้ นี่ ด้านหลังนะกว้างขวางนะครับนั่งได้กันเยอะๆเลยไม่ว่าจะบรรทุกของหรือคนนั่งก็ได้นะครับโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะครับรถทุกคันนะ คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้อยู่แล้วมาร์กสีแต้มสีต่างๆนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับให้ดูให้ชมกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ แคลรี่บอยมีให้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับนี่ด้านหลังมีแคลรี่บอยให้นะหากท่านใดไม่ชอบนะผมแนะนำให้ไปถอดเองนะครับเอาไปขายต่อได้ราคาดี นะครับ 1.9 ZDDI เครื่อง Blue Power นะตัวนี้ได้หลังคาแคลรี่บอยมาด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะ ว่าสภาพเป็นแบบไหนนะครับนี่ ช่วงนี้หน้าฝนนะผมบอกว่าเหมาะมากนะครับล้อหมดหน้าฝนถ้าไม่อยากได้ค่อยไปถอดทิ้งนะครับ นี่ ไม่ว่าจะบรรทุกคนบรรทุกของนะได้หมดนะครับไม่มีเปียกนะมีหลังคาให้นะครับพร้อมๆแบบนี้เลยนะครับรถพร้อมใช้ทุกคันนะครับที่เพชรยนต์เรานะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางเรามีเซลล์มากกว่า30ท่านเลยนะครับไม่งั้นนะหลุดไปถึงท่านอื่นแน่นอนนะครับหากพลาดคันนี้ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้องๆเขามาเช็ดแล้ว เดี๋ยวจะมีรีวิวท่านต่อไปเนาะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็จะได้ดูคลิปรถที่เข้ามาใหม่อีกนะครับ ต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ